การ์ด Supporter หรือว่าการ์ดเทรนเนอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในประเภทการ์ดที่ทำให้ Pokemon TCG Pocket เนี่ยสนุกได้มากยิ่งขึ้น นอกจากตัวการ์ดจะสวยน่าใช้แล้วความสามารถเนี่ยยังค่อนข้างโดดเด่นอีกด้วย คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการ์ด Supporter เนี่ยมันจะไม่เหมือนการ์ดไอเทมตรงที่มันจะสามารถใช้งานได้เพียงแค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง turn เท่านั้น ดังนั้นความสามารถมันก็เลยค่อนข้างที่จะดีกว่าการ์ดไอเทมที่สามารถใช้ได้หลายครั้งต่อ หนึ่ง turn นั่นเอง ซึ่งในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูกันว่า ห้า การ์ด Supporter ที่อันตรายแล้วก็น่ากลัวมากๆ ถ้าฝั่งตรงข้ามได้ใช้นะครับ มีการ์ดอะไรบ้าง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะมีการ์ดอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond.
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง Description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่การ์ดอันดับ ห้า ครับ นั่นก็คือซาบีนาโดยคำอธิบายของการ์ดใบนี้นะครับ ก็คือจะทำการสวิตช์นะครับการ์ดที่อยู่บน Active Zone ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปไว้ที่ bench แล้วก็ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือกการ์ดที่อยู่บน bench นะครับขึ้นมาอยู่บน Active Zone เราจะเห็นได้ว่าความสามารถของการ์ดใบนี้หลักๆ แล้วมันเป็นการผลักเอาการ์ดที่อยู่บน Active Zone เนี่ยไปไว้ที่ bench แต่มันไม่ได้เป็นการดึงเอาการ์ดที่อยู่บน bench นะครับมาไว้บน Active Zone นั่นหมายความว่าเป้าหมายหลักของซาบีนาเนี่ยนั่นก็คือการเอาการ์ดที่อยู่บน Active Zone ลงนั่นเองถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าตลอดระยะเวลาที่ผู้เล่นเนี่ยเล่น Pokemon TCG Pocket มาเนี่ยน่าจะใช้ซาบีนาสองกรณีด้วยกันครับ กรณีแรกก็คือหากฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีการ์ดบน Active Zone ที่ใกล้จะพร้อมใช้แล้ว และเรายังไม่พร้อมที่จะให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้การ์ดที่อยู่บน Active Zone โจมตี เราก็มักจะใช้ซาบีนาเนี่ยผลักการ์ดที่อยู่บน Active Zone ของฝั่งตรงข้ามลงนะครับ เพื่อที่จะได้เอาการ์ดบน bench เนี่ยมาไว้บน Active Zone ก่อน ก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสร้างความเสียหายได้ช้าลงนั่นเอง อีกหนึ่งกรณีนะครับก็คือหากฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีการ์ดที่อยู่บน bench เพียงแค่ใบเดียวเท่านั้น การที่เราใช้ซาบีนาเนี่ยมันเหมือนเป็นการการันตีว่าการ์ดที่อยู่บน bench ใบนั้น จะต้องขึ้น Active Zone มาเพื่อให้เราสร้างความเสียหาย ซึ่งหากมีกรณีแบบนั้นเกิดขึ้นจริง การใช้ซาบีนาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคุ้มพอสมควรเลยทีเดียวแหละครับ แต่ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วซาบีนาเนี่ยไม่ได้มีความอิสระในการใช้งานขนาดนั้น อย่างแรกเลยก็คือ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มีการ์ดอยู่บน bench เลย เราก็ไม่สามารถที่จะใช้งานการ์ดซาบีนาได้ หรืออย่างที่สองนะครับถ้าฝั่งตรงข้ามมีการ์ดที่อยู่บน bench หลายใบ และเราต้องการที่จะหยิบเอาหนึ่งในการ์ดที่อยู่บน bench ของฝั่งตรงข้ามมา มันก็เป็นไปได้ค่อนข้างยากครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วหลังจากที่เราใช้งานการ์ดซาบีนาไปเนี่ย ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเขาจะทำการเลือกหยิบเอาหนึ่งในการ์ดที่อยู่บน bench ขึ้น Active Zone ซึ่งมันก็เป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับ ที่ฝั่งตรงข้ามเขาจะหยิบเอาการ์ดที่ทำให้เขารู้สึกเสียเปรียบ หรือว่าการ์ดที่ตรงใจกับที่เราอยากจะให้เอาขึ้นมาบน Active Zone ซึ่งทั้งสองข้อนี้เนี่ยก็ถือเป็นข้อจำกัดของซาบีนานั่นเอง แต่ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าความสามารถจริงๆของซาบีนาเนี่ยก็คือการสวิชนะครับเอาการ์ดที่อยู่บน Active Zone ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยไปไว้ที่ bench ไม่ได้มีความสามารถหลักในการที่จะเอาการ์ดที่อยู่บน bench ของฝั่งตรงข้ามนะครับขึ้นมาไว้บน Active Zone นั่นเอง มาต่อกันที่อันดับ สี่ ครับ นั่นก็คือกุสมาการ์ดที่มีความสามารถในการถอดไอเทมถือของ Pokemon ฝั่งตรงข้ามออก ซึ่งความน่าสนใจของการ์ดใบนี้เนี่ยมันไม่ได้ถอดแค่การ์ดใบเดียวครับ เพราะถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำการติดไอเทมถือให้กับการ์ด Pokemon ที่อยู่บนบอร์ดเป็นจำนวน สี่ ใบเนี่ยหากเราใช้กุสมาการ์ดไอเทมถือที่ติดให้กับการ์ด Pokemon ทั้ง สี่ ใบของฝั่งตรงข้าม ก็จะถูกถอดออกทั้งหมดเลย แต่นั้นยังไม่ใช่ความน่ากลัวที่สุดครับ เพราะความน่ากลัวจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่หากฝั่งตรงข้ามนะครับทำการติดการ์ดไอเทมถือประเภทที่เพิ่มพลังชีวิตนะครับให้กับการ์ด Pokemon อย่างเช่นพวกผ้าคลุมเนี่ยหาก Pokemon เหล่านั้นนะครับมีพลังชีวิตเท่ากับจำนวนที่การ์ดไอเทมถือเหล่านั้นเพิ่มให้ อย่างผ้าคลุมฟ้าที่เพิ่มเลือดเป็นจำนวน ยี่สิบ หรือว่าผ้าคลุมเขียวที่เพิ่มพลังชีวิตให้กับ Pokemon ประเภทหญ้าเป็นจำนวน สามสิบ และการ์ดเหล่านั้นเนี่ยมีพลังชีวิตประมาณนี้พอดีนะครับหลังจากที่เราใช้กุสมาถอดผ้าคลุมเหล่านั้นออกการ์ด Pokemon เหล่านั้นก็จะเหลือพลังชีวิตเท่ากับศูนย์ซึ่งนั่นก็หมายความว่าการ์ด Pokemon เหล่านั้นก็จะถูกน็อกเอาท์ไปเลยทันที นี่แหละครับคือความน่ากลัวของกุสมาแต่ที่ผมยกกุสมาให้เป็นอันดับ สี่ ไม่ใช่อันดับที่สูงมากกว่านี้ เพราะดูแล้วหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าการ์ดใบนี้มันควรจะน่ากลัวกว่านี้สิ คือต้องบอกแบบนี้ครับว่ากุสมาเนี่ยมันจะเหมาะใช้กับ patch ที่จะต้องใช้ไอเทมถือเยอะๆ ถ้า patch ไหนนะครับไอเทมถือเนี่ยไม่ได้เป็นที่นิยม หรือว่า patch ไหนการ์ดไอเทมถือเนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องหยิบเอามาใส่ใน deck ขนาดนั้นกุสมาเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นการ์ดที่ไม่ได้มีความจำเป็นต้องใช้ใน patch นั้นๆเลย ในช่วง patch แรกๆที่กุสมาเนี่ยถูกอัปเดตเข้ามาแน่นอนครับว่ากุสมาเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดสามัญประจำ deck ที่แทบทุก deck เนี่ยจำเป็นที่ต้องหยิบเอาไปใช้ แต่ทุกวันนี้เนี่ยกุสมาก็อาจจะไม่ได้เป็นการ์ดสามัญประจำ deck อีกต่อไป แต่ก็ไม่ใช่ว่ากุสมาเนี่ยจะไม่ได้เป็นที่นิยมแล้วนะครับ เพราะในอนาคตข้างหน้าหาก patch ไหนมีการ์ดไอเทมถือที่น่าสนใจ และหลายๆคนหยิบเอามาใช้ วันนั้นกุสมาก็จะกลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอนเลยละครับ แล้วก็มาถึงอันดับ สาม ครับ ผมยกให้ไซรัสการ์ดที่มีความสามารถในการดึงเอาการ์ด Pokemon ที่อยู่บน bench ขึ้นมาบน Active Zone เพื่อให้การ์ดที่อยู่บน Active Zone ของเราเนี่ยทำการสร้างความเสียหายต่อ การ์ดใบนี้ถึงแม้ว่าจะมีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกันกับซาบีนาแต่เอาจริงๆ มันไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกไปครับซาบีนาเนี่ยจะมีความสามารถในการเอาการ์ดที่อยู่บน Active Zone ของฝั่งตรงข้ามลง แต่ว่าไซรัสเนี่ยคำอธิบายของเขาคือจะดึงเอาการ์ด Pokemon หนึ่งใบที่อยู่บน bench นะครับที่มีพลังชีวิตไม่เต็มหรือว่าได้รับความเสียหายเนี่ยขึ้นมาอยู่บน Active Zone เห็นไหมครับว่าคำอธิบายของการ์ดทั้งสองใบเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ทีนี้นะครับไซรัสเนี่ยน่ากลัวกว่าซาบีน่ายังไง อย่างแรกเลยนะครับก็คือไซรัสเนี่ยเป็นการ์ดที่สามารถเซอร์ไพรส์ฝั่งตรงข้ามได้เป็นอย่างดี อีกทั้งก็ยังสามารถกดดันฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้เป็นอย่างดีอีกด้วย เพราะว่าหลังการมาของไซรัสเนี่ยเราจะไม่สามารถนิ่งนอนใจได้เลยครับ หากมีการ์ดที่มีพลังชีวิตไม่เต็มนะครับอยู่บน bench ซึ่งมันก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะพะว้าพะวง และต้องคอยระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะไม่รู้ว่าจะถูกไซรัสดึงเอาการ์ดใบนั้นเนี่ยไปโจมตีเมื่อไหร่ อย่างทุกวันนี้นะครับการ์ดที่หลาย ๆ คนชอบใช้กันนั่นก็คือนิมเฟีย อี เอ็กซ์ เนี่ยที่ชอบใส่เข้ามาเพื่อเอามาแก้อาการมือ brick แต่ถ้าช่วงต้นเกมนะครับจำเป็นที่จะต้องเอานิมเฟีย อี เอ็กซ์ ขึ้นไปบน Active Zone เพื่อรับ damage ก่อน แต่ว่าหลังจากที่การ์ดไฮไลท์หลักประจำ deck พร้อมใช้งานและเอาขึ้น Active Zone แล้ว มันก็ยังไม่สร้างความสบายใจให้กับผู้เล่นอยู่ดี เพราะก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะจั่วได้ไซรัสแล้วก็ดึงเอานิมเฟียของเราเนี่ยไปสร้างความเสียหาย นี่แหละครับคือความน่ากลัวของไซรัสนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไซรัสเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งานง่ายขนาดนั้นครับ เพราะถ้าเราไม่เอาไป combo ร่วมกันกับการ์ด Pokemon ที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายแนวหลัง อย่างเช่นเกกโคงะ เราก็อาจจะไม่ได้มีอิสระในการที่จะใช้ไซรัสดึงการ์ด Pokemon ที่อยู่บน bench ของฝั่งตรงข้าม มาโจมตีได้ดีขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหากเราไม่ได้เล่น deck ที่มีการ์ด Pokemon ที่สร้างความเสียหายแนวหลังแล้ว เราจะไม่สามารถใช้งานไซรัสได้เลยซะทีเดียวนะครับ เพราะก็มีหลาย deck ครับที่สามารถเอาไซรัสไปใช้งานได้ โดยเฉพาะพวก deck ที่มีพลังโจมตีไม่มากพอที่จะ one hit การ์ด Pokemon ของฝั่งตรงข้ามที่เป็น meta ปัจจุบัน อย่างในตอนนี้เนี่ยการ์ด Pokemon meta ปัจจุบันเนี่ยจะมีพลังชีวิตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ถ้า deck ของเราเนี่ยการ์ด Pokemon สามารถสร้างความเสียหายได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ซึ่งมันไม่ได้มากพอที่จะขึ้น one hit การ์ด Pokemon เหล่านั้นได้เนี่ยเราก็จำเป็นที่ต้องใส่ไซรัสเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะถ้าฝั่งตรงข้ามได้รับความเสียหายแล้ว แต่เขายังไม่ได้ถูกน็อกเอาท์เขาก็อาจจะถอยกลับไปที่ bench แล้วก็เอาการ์ดใบอื่นขึ้นมาโจมตี นั่นแหละครับเป็นจังหวะอันดีของเราที่จะใช้ไซรัสนะครับดึงการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมาบน Active Zone อีกครั้ง เพื่อใช้การ์ดที่อยู่บน Active Zone ของเราเนี่ยสร้างความเสียหายให้นั่นเอง เห็นไหมครับว่าไซรัสเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยทีเดียว นอกจากจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะได้มากยิ่งขึ้นแล้ว ก็ยังทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นกังวลในการเล่นอยู่เสมออีกด้วย ถึงแม้ว่าเขาจะ set board เสร็จแล้วก็ตามที ต่อมาก็คืออันดับที่ สอง ครับ ผมยกให้น้องมาเลยสำหรับน้องมานั้นเป็นการ์ดที่มีความสามารถในการที่จะส่งการ์ดทั้งหมดของฝั่งตรงข้ามที่อยู่ในมือนะครับกลับเข้าสำรับแล้วก็ทำการสับ จากนั้นเนี่ยก็จั่วคืนให้ แต่ว่าการจั่วคืนให้เนี่ยจะอ้างอิงจากแต้มน็อกเอาท์ของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับยิ่งฝั่งตรงข้ามมีแต้มน็อกเอาท์มากเท่าไหร่เขาก็จะจั่วการ์ดได้น้อยลงมากเท่านั้น ถ้าเขาไม่มีแต้มน็อกเอาท์เลย เขาจะจั่วการ์ดได้เป็นจำนวน สาม ใบ แต่ถ้าเขามีแต้มน็อกเอาท์เป็นจำนวนสัก สอง แต้มนะครับเขาก็จะจั่วการ์ดได้เพียงแค่ หนึ่ง ใบเท่านั้น นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะใช้น้องมาเนี่ยได้ทุกสถานการณ์เลยครับ เปิดเกมมาเราใช้น้องมาเลยก็ได้ เพื่อตัดการ์ดของฝั่งตรงข้าม ถ้าฝั่งตรงข้ามมีการ์ดห้าใบ เขาก็จะจั่วคืนเป็นจำนวน สาม ใบ เราสามารถตัดการ์ดในมือเขาทิ้งไปได้ สอง ใบ แต่ถ้าใช้ช่วงกลางถึง late game โดยเฉพาะช่วงที่เขามีแต้มน็อกเอาท์เยอะๆแล้วอ่ะ ผมมีความรู้สึกว่าน้องมาเนี่ยจะมีประสิทธิภาพได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ทุกคนลองนึกภาพดูว่าในสถานการณ์ที่สำคัญมากๆ แล้วเรากลัวว่าเขาอาจจะมีการ์ดบางใบที่อาจจะมีโอกาสพลิกเกมได้ และเขามีสองน็อกเอาท์แล้ว ถ้าเราใช้น้องมาไป เขาจะต้องส่งการ์ดในมือทั้งหมดเนี่ยกลับเข้าสำรับและจั่วการ์ดได้เพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้น ไอ้การ์ดหนึ่งใบตรงนั้นน่ะอาจจะไม่ได้มากพอที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถชนะหรือว่าพลิกเกมได้ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยคนใช้ Pokemon สามร่างเยอะมากใช่ไหม ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีการ์ด Pokemon basic หรือว่าร่างหนึ่งอยู่บนบอร์ดแค่ใบเดียว แล้วเรากลัวว่าเขาจะ อีโวเป็นร่างสามได้เนี่ย เราใช้น้องมายังไงเขาไม่มีทาง อีโวได้แน่นอน เพราะว่าเขาจะถูกตัดการ์ดเหลือหนึ่งใบ ก็อาจจะมีบางกรณีครับที่ว่าไอ้การ์ดหนึ่งใบนั้นน่ะอาจจะเป็น rare candy แล้ว turn ต่อมาเขาจั่วได้ร่างสามพอดี ถ้ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นคิดว่าเราคงซวยเกินไปแล้วล่ะนะครับ <laughs> แต่ก็นั่นแหละ สุดท้ายแล้วส่วนตัวผมมองว่าน้องมาเนี่ยถือเป็นการ์ดที่ค่อนข้างอันตราย แล้วก็น่ากลัวเป็นอย่างมากเลย ทุกวันนี้น้องมาก็ถือเป็นหนึ่งในการ์ดสามัญประจำ deck ที่หลายๆ deck เนี่ยใส่เข้ามาเรียกได้ว่าขาดแทบจะไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นหากใครที่กำลังมองหาการ์ดที่เอาไว้ใช้ปั่นป่วนศัตรู โดยเฉพาะหาก patch นั้นๆนะครับมีการ์ด Pokemon สามร่างเยอะๆเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบเอาน้องมาเนี่ยมาใช้ปั่นป่วนเขาได้เลยนะครับ จะได้ทำให้เขาเนี่ยมีการ์ดพร้อมใช้ได้ยากเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็มาถึงการ์ดอันดับหนึ่งนะครับที่ผมยกให้เป็นการ์ดที่อันตรายที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือ Silver นั่นเองครับ Silver เนี่ยมีความสามารถในการที่จะดูการ์ดที่อยู่ในมือของฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะครับ อีกทั้งยังสามารถที่จะเลือกส่งการ์ด supporter หรือว่าการ์ดเทรนเนอร์นะครับของฝั่งตรงข้าม หนึ่ง ใบนะครับกลับเข้าสำรับได้ ซึ่งมันเป็นการ์ดที่โคตรโหดโคตรอันตรายจริงๆ การ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดอีกหนึ่งใบครับที่สามารถใช้งานได้ทั้งในช่วงต้นเกม กลางเกม หรือว่า late game เหมือนกันกับน้องมาเลย ช่วงต้นเกมมีประโยชน์ยังไง ก็คือเราสามารถที่จะดูการ์ดในมือของเขาได้นะครับว่าเขามีการ์ด Pokemon ใบไหนที่พร้อมจะเล่นใน turn ถัดไปหรือเปล่า เราจะได้ระมัดระวังตัวไว้ถูก อีกทั้งนะครับถ้าเราใช้ Silver ตั้งแต่ช่วงต้นเกม แล้วเจอ Professor Research เราก็ยังสามารถที่จะส่ง Professor Research ของเขาเนี่ยกลับเข้ามือได้อีกด้วย นั่นหมายความว่าโอกาสในการที่จะจั่วการ์ดในช่วงต้นเกมของฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะลดน้อยลง หรือว่าถ้าเราใช้ช่วงกลางถึง late game อันเนี้ยยิ่งมีประโยชน์เลยครับ เพราะว่า หนึ่ง เลย นอกจากเราจะสามารถดูการ์ดที่อยู่ในมือเขาได้แล้ว เรายังสามารถที่จะส่งการ์ด support ที่อาจจะส่งผลทำให้เขาชนะหรือว่าพลิกเกมได้เนี่ยกลับเข้าไปในมือได้ การ์ดใบไหนที่ดูเหมือนจะเป็นการ์ดสำคัญ หรือว่าเป็นการ์ดที่จะสามารถพลิกเกมของฝั่งตรงข้ามได้ ก็อย่างเช่นลูซามิเนะเป็นการ์ดที่จะช่วยเพิ่ม Energy ให้กับ Ultra Beast ของฝั่งตรงข้าม โดยเฉพาะ deck ยุงอย่างเงี้ย deck ยุงเขาชอบเซอร์ไพรส์เราใช่ไหมเวลาที่การ์ด Pokemon สองใบแรกของเขาถูกจัดการแล้วเขาเอายุงขึ้นมาเนี่ยอยู่ๆเขาใช้ลูซามิเนะเขามี สอง จี้ติดอีก หนึ่ง จี้จาก Energy Zone เขาก็สามารถที่จะน็อกเอาท์การ์ดที่อยู่บน Active Zone ของเราง่ายๆเลย แต่ถ้าเราใช้ Silver นะครับส่งลูซามิเนะเขากลับไป เขาก็ไม่มีการ์ดที่จะมาเซอร์ไพรส์เราแล้ว หรือว่าการ์ดที่เราจัดอันดับให้ก่อนหน้านี้นะครับอย่างซาบีนากับไซรัสเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่า ช่วง late game อ่ะเรามักจะกลัวซาบีน่าหรือว่าไซรัสใช่ไหมถ้าเราส่งการ์ดเหล่านั้นกลับไป เราก็มีความสบายใจที่จะเล่นต่อเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้ว นี่ยังไม่รวมแบบพวกการ์ดเพิ่ม damage ต่างๆ ที่เราคิดว่าเฮ้ยถ้าเขาเพิ่ม damage มา เราไม่รอดแน่ๆ อย่างเช่น Giovanni หรือว่าเลสเป็นต้นนะครับ เห็นไหมครับว่าซิลเวอร์เนี่ยมีความสามารถค่อนข้างที่จะน่าสนใจพอสมควร บางคนอาจจะมองว่าซิลเวอร์เนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นการ์ดที่อันตรายอะไรขนาดนั้น เพราะว่าอาจจะใช้การ์ดใบนี้เนี่ยไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่อาจจะไม่ค่อยเซียนสนาม เพราะไม่รู้ว่าหลังจากใช้ซิลเวอร์ไปแล้ว การได้ดูการ์ดที่อยู่ในมือของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันดียังไง หรือว่าไม่รู้ว่าจะต้องส่งการ์ด support ใบไหนของฝั่งตรงข้ามเนี่ยกลับเข้ามือ แต่ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ฝึกใช้งานการ์ดใบนี้จริงๆครับ เพราะถ้าใช้งานการ์ดใบนี้เป็นเมื่อไหร่ และสามารถต่อยอดไปที่เรื่องของการดูการ์ดที่อยู่ในมือของฝั่งตรงข้าม รวมไปถึงสามารถที่จะส่งการ์ด support ของฝั่งตรงข้ามที่อาจจะเป็นประโยชน์กับเขาใน หนึ่งถึงสอง turn ต่อจากนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับเรามากๆครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น คลายข้อกังวลว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะมีการ์ดอะไรที่จะมาพลิกเกมเราได้ไหม แล้วก็ยังสามารถที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยขาดการ์ดที่จะเป็นประโยชน์กับเขา ขาดการ์ดที่จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะพลิกกลับมาชนะได้ในท้ายที่สุดนั่นเอง ซึ่งถ้าทุกคนสามารถทำอย่างที่ผมบอกได้เมื่อไหร่ วันนั้นซิลเวอร์เนี่ยจะเป็นการ์ดที่อันตรายที่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งเหมือนกับที่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งในวันนี้นั่นเองแหละครับ และนี่แหละครับก็คือ ห้า อันดับการ์ด support นะครับที่ผมมองว่าอันตรายมากๆนะตอนนี้ในอนาคตไม่รู้ครับว่าจะมีการ์ด support อะไรที่จะมาปั่นป่วนเราได้มากกว่านี้อีกไหมแต่ณวันนี้เอาแค่นี้ไปก่อนกันแล้วกัน และเพื่อนๆแหละครับนอกเหนือจาก ห้า การ์ดใบนี้ มีการ์ดใบไหนที่คิดว่าเป็นอันตรายมากๆอีก ถ้าฝั่งตรงข้ามได้หยิบมาใช้งาน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ